วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ดีใจเหมือนได้แบบ กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ทั้งที่เหมือนที่ผ่านมาเนาะเอาจริงๆแล้วเราไม่คิดว่าวันนี้จะยังเกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็ ดีใจค่ะดีใจมากๆที่ยังได้กลับมาเป็นแบบใบเตยของทุกคนเป็นศิลปิน นะคะที่ยังมีผลงานเพลงที่เรารักมากๆให้ทุกคนได้มีความสุขกัน
ซิงเกิลนี้เป็นยังไงคะซิงเกิลนี้ชื่อว่า
ซิงเกิลนี้ก็ เป็นอีกเพลงที่คิดว่าทุกคนน่าจะได้เต้นกันทั่วประเทศในทุกช่วงเทศกาลหลังจากนี้ไปค่ะแล้วก็เป็นเพลงที่เป็นอีกหนึ่งเพลงแหละใบเตยมั่นใจว่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนแบบจดจำเราอีกหนึ่งเพลงค่ะใน part ของความเป็นใบเตยอาร์สยามสั้นเสมอหู
ชื่อเพลงว่ายังไงนะคะเพลงชื่อว่า
เนาะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าแทดแทดค่ะ
เออ
TAD TAD หรือว่าถ้าภาษาไทยก็แต๊ดแต๊ด
แต๊ดแต๊ดเนาะ
แต๊ดแต๊ดค่ะแต๊ดแต๊ดใช่ค่ะแต่ว่าจะบอกว่าในเพลงเนี่ยมันก็จะถ้าได้ฟังแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าเพราะอะไรถึงแทดแทดเอาจริงๆแล้วมันคือเมโลดี้หนึ่งเท่านั้นแหละไม่อย่าคิดมากไปกว่านั้น
แต๊ดแต๊ดเออ
<laughs> ถ้าคิดมากไปกว่านั้นก็อาจจะเป็นเปลี่ยนแปลงเป็นความหมายอย่างอื่นได้
อ่า
ค่ะ
อ่ะอย่างเนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรครับ
เอาจริงๆเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ผิดหวังจากทุกอย่างแล้วก็มาเจอเพื่อนคือในเพลงนี้เราอยากให้ เขาเรียกว่า enjoy กันทั่วประเทศได้ดื่มได้ drink แล้วก็รู้สึกว่าใครอกหักหรือใครมีปัญหาความรัก อกหักรักคุดตุ๊ดเมินเพื่อนสาวใดๆทุกวันนี้มันคือที่พึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนชวนมาจอยกันแต่การจอยกันก็คือเป็นการแบบมาเต้นมาปลดปล่อยมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ส่วนที่จับตามองก็คือท่าเต้นเพราะว่า
ใช่
แต่เต้
ค่ะ
ทุกเพลงเราต้องมีท่าจำแต่อันนี้มันเป็นยังไงบ้างกับท่านี้
ใช่ ก็แซ่บมากมากินให้มันเมาแทะแทะแดดแทะแดดแทะ
เออ แทดแทดจริง
ใช่ค่ะ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้เต้นตามกันแน่นอนนะคะก็
ๆเออ
เออ
ฝากเต้นตามใน TikTok กันด้วยนะคะพี่ๆ
จริงๆท่าเต้นมันมีกี่ step หมายถึงเมื่อกี้ที่เรามองมันดูค่อนข้างที่แบบ
โอ้เอาจริงมีเยอะค่ะแต่อันนี้คือแค่ในฮุกมันก็จะมีทั้งเพลงอีกแล้วก็แต่หลักๆอ่ะณวันนี้เรารู้สึกว่าพอมันมีแพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์มที่คนเต้นตามเนี่ยก็จะเน้นท่อนฮุกเป็นหลักแล้วก็ใช้ท่าที่เป็น transition ที่มันเป็นลายชัดๆให้ทุกคนได้เต้นตามค่ะ
ในฮุกหนึ่งถ้าเต้นกี่แบบคะพี่เตย
โอ้โหน่าจะ8 4 8นะ
สิบ
ใช่ค่ะ48เยอะอยู่
ก็คือม่วนแน่นอนหลังม่วนแน่นอน
<laughs> ม่วนแน่นอนค่ะม่วนแน่นอนก็กะให้ ทุกร้านนะคะทั่วประเทศไทยเนี่ยได้เปิดเพลงนี้กันอย่างแน่นอนไม่แพ้แน่นอก
อืม อ่า มาใน part ของชุด
ค่ะ
หลายคนก็คาดหวัง
ค่ะ
ว่าเราต้องสั้นแน่นอน
ว่าชุด เออ
สั้นไหมคะ
เรียกของใบเตยนะ
เออ
ก็เอาจริงๆแล้วก็เป็นสไตล์เราเหมือนเดิมแหละแล้วก็สไตลิสต์ก็คนเดิมตั้งแต่เพลงแรกจนถึงณวันนี้ใบเตยก็อยากให้ทีมงานเก่าๆได้กลับมาทำให้เราเขาเรียกว่าคือใบเตยรู้สึกว่าใบเตยรักทีมเดิมคนเดิมๆที่ผ่านมาในชีวิตแล้วนะวันนี้เรารู้สึกว่าเรากลับมาเราเติบโตมาด้วยความรักความเอ็นดูความเห็นใจการดูแลจากทุกๆคนแล้วก็ค่ายเก่าด้วยค่ายเดิมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใบเตยก็เลยอยากให้ ทีมงานที่ร่วมสร้างสรรค์เรามาจนเราเป็นใบเตยอาสยามเนี่ยได้กลับมาอยู่ในเพลงนี้เหมือนเดิมค่ะก็ทุกอย่างอันนี้ก็เป็นพี่อันคุริยาเหมือน
อืม
อ
อืม
เดิมก็เป็นชุดที่
ื ม
ทำมาทุกชุดตั้งแต่ โคโยตี้ค่ะพี่เช็คเรตติ้งเช็ดแล้วทิ้งทุกเพลงค่ะ
อืม
ใช่
จะกลับมาทวงบัลลังก์ตัวเองคืนนี้เหรอ
จริง
คือเอาจริงๆแล้วใบเตยเฉยๆมากกว่ากับบัลลังก์หรือว่าแต่ณวันนี้เราได้ทำในสิ่งที่รักหนูได้กลับมาร้องเพลงแล้วก็ได้กลับมามอบความสุขให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศเราอันนี้คือสิ่งที่เราโฟกัสมากนะวันนี้ค่ะ
ๆมันยากไหมกว่าจะมีซิงเกิลนี้เพราะว่าเราค่อนข้างที่ห่างเหินการมีซิงเกิลเดี่ยว
โหว่าจริงๆอ่ะมันไม่คิดเลยไม่คิดเลยว่าจะ ได้ กลับมา ตรงนี้อีกครั้งค่ะก็เกินฝันนะเอาจริงๆแล้วค่ะ
อืมมันต้องผ่านกระบวนการไงกว่าจะมาเป็นซิงเกิลนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ
โห เอาจริงๆ
ยาวนานนะ
<laughs> ถ้าถามว่า มันผ่านหลายกระบวนการอยู่นะคะจนกว่าเราจะได้ ออกมาแล้วเราก็ฟื้นฟูสภาพตัวเองทุกๆอย่างจนได้กลับมามีงานคอนเสิร์ตจนได้กลับมาโอเค
อืม
ดูแล้วว่า วันนี้เรายังมอบความสุขให้กับแฟนเพลงได้แล้วก็เอาจริงๆต้องขอบคุณเฮีย
อืม
วันนี้อยากขอบคุณเฮียฮอมากๆที่ทำให้แบบ เราได้กลับมายืนตรงนี้แล้วก็เฮียยังมีทีมงานที่ดูแลทุกอย่างในตรงนี้ทีมเวิร์คของเราทุกๆทีมแล้วก็ทุกๆคนที่เป็นทีมงานของใบเตยที่สร้างและปั้นเรามาตั้งแต่เริ่มต้นในชีวิตนะคะจนวันนี้มันก็ยังอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ในวันที่เดินไปบอกเฮียว่าแบบอยากมีซิงเกิลอะไรเงี้ยเฮียบอกเฮียพูดว่าอะไร
ขอบคุณมาก คือเฮียบอกว่ากลับมาทำงานค่ะกลับมาทำงาน
อืม อืม
สำหรับตัวเราปัดฝุ่นเยอะไหมคะพี่เตย
คือเอาจริงๆอ่ะแทบไม่เลยถ้าในเรื่องของเสียงในเรื่องของรูปร่างเนี่ยเพราะเอาจริงผอมลงมากๆค่ะนี่คือสิ่งที่ก็เรารู้สึกว่าก็เป็นข้อดีเพราะว่าพอสุขภาพเราดีร่างกายเราดีเนี่ยมันก็ทำให้การเต้นหรืออะไรเงี้ยมันยังทำได้อยู่มากมันยังแข็งแรงมันยังแบบว่ามันยังแซบได้อยู่มันยังฮึบฮึบอะไรให้พี่ๆได้ดูได้อยู่
อืม
อ่า
ค่ะก็ยังเต้นไหว
อย่างพอมาทำซิงเกิลนี้เรามองตลาดเพลงที่มันเปลี่ยนไปกับยุคเรายังไงบ้าง
ยังไง
คือนะวันนี้ออกไปเลยดีใจมากคือเรารู้สึกว่าเรากลับมาในปีนี้เอาจริงอ่ะต้องบอกก่อนว่าตัวเองเป็นศิลปินยุค 2000
อืม
อันนี้ 2024
24
สี่
แล้วเราก็รู้สึกว่าโหเอาจริงมันมีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงแล้วความจริงแล้วเรามองว่าตัวเองเอ๊ะไม่รู้เอาไปหรือเปล่าแต่ว่าโอเคนะวันนี้ด้วยความเป็นลูกทุ่งที่มันยัง เป็นใบเตยอ่ะใบเตยคือลูกทุ่งหนูก็ยังรักการเป็นลูกทุ่งของหนูมากๆเราเลยรู้สึกว่าโอเคเราก็เป็นใบเตยที่เป็นแบบลูกทุ่งอาสยามเหมือนเดิมอันนี้คือทางของเราแล้วก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันก็ค่อนข้างที่จะ ทำให้ทุกคนมีความสุขใน way ของเราอะค่ะ
อืม
อืม อ่ะให้ฝากซิงเกิลนี้ก่อนว่าหลายคนจะติดตาม
จะได้ฟังเมื่อไหร่เออ
แททแท
อืม
ค่ะก็ฝากเพลงแชทแชทด้วยนะคะซิงเกิลล่าสุดจากใบเตยอาสยาม comeback รอบนี้ก็กลับมาคิดว่าคงเต้นให้ทุกคนได้ดูแบบแซ่บที่สุดเหมือนเดิมแล้วก็ อยากให้ทุกที่ทุกร้านแล้วก็ทุกคนนะคะได้เต้นตามต่อให้ท่อนเดียวก็ดีใจแล้วค่ะก็ฝากแททแททด้วยนะคะ
อ่ะแททแทท
sample สักหนึ่งท่อนได้ไหมครับ
แชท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 สักหนึ่ง
แททแททสักหนึ่งท่อน
เออหนึ่งแมทหนึ่งแมท
โอเค
เออ
มากินให้มันเมาแทะแทะแดดแทะแดดแทะโซดาไม่ต้องไปเอามาอีกแต่ขออ่อนนี้ไปใส่แข็งจะเมาเละจะเมาให้ลืมว่าใครทำให้ฉันต้องเสียน้ำตา
เออแททแททมาก
ขอบคุณค่ะ
ซึ่งแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่เตยเจอปัญหาเตยคงคิดว่าเราคงกลับมาเป็นใบเตยไม่ได้
ใช่ใช่ไม่คิดจะกลับมาซะด้วยซ้ำ
เพราะว่าอะไรมันถึงแบบ
ค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน ไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเรารู้สึกว่าเรา
อืม อืม
มันคงเป็นความรู้สึกที่กัดกินเรามาตลอดด้วยว่าเรารู้สึกว่าเรา สังคมคงไม่ต้อนรับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คงไม่มีใครแบบ
อืม
อยากฟังเพลงเราอยากฟังเสียงเราคงไม่มีคนให้คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนคิดถึงศิลปินคนนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม จำวันแรกที่ร้องเพลงได้ไหม
จำได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับตอนนั้นที่แบบ
ชีวิตฉันได้กลับมาแล้ว
ก็ ตอนนั้นเหมือนยังงงๆก็ยังแบบเหมือนจำเนื้อไม่ค่อยได้ยังแข็งๆเพราะเหมือนไม่ได้
ร้องนาน
ไม่ได้ขึ้นมาอ่า
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ออกแนวตื่นเวทีแล้วก็ไม่ค่อยกล้าสบตาใคร
อืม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 
อืม แต่ ทุกวันนี้คือทุกอย่างมันดีขึ้นหมด
ค่ะก็พอรู้สึกว่าคือที่ตัดสินใจรับงานนะตอนนั้นผ่านไปเมื่อ10
อืม อืม
เดือนที่แล้วเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากลองดูว่า
อืม
การร้องเพลงเนี่ยมันช่วยเยียวยารักษาตัวโรคซึมเศร้าที่เป็นอยู่ได้ด้วยหรือเปล่าถ้า
อืม
อืม
อืมอืม
เราทำตรงนี้แล้ว มันดีขึ้นเหมือนณวันนี้ ใบเตยพูดอะไรไม่ค่อยได้กับหลายๆอย่างในชีวิตถ้าได้ระบายออกมาเป็นเพลงอ่ะมันก็คงดี
อืม อืม
ซึ่งมันก็ดีค่ะ ก็เอาจริงขอบคุณมากๆคือณวันนี้สิ่งที่อยากขอบคุณมากที่สุดขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อมั่น ในตัวผู้หญิงคนนี้ขอบคุณทุกคนที่ ยังคิดถึงทุกเพลงของใบเตยอาสยามค่ะ สำคัญก็ ขอบคุณค่ายอาสยามขอบคุณเฮียขอบคุณ RS Music ทุกคนที่นะวันนี้ ยังอยู่ข้างๆ ศิลปินผู้หญิงคนนี้สั้นเสมอหูคนนี้มาตลอดก็ณวันนี้ก็อยาก ขอโอกาสอยากมีโอกาสได้มอบเสียงเพลงให้กับทุกคนตลอดไปค่ะ
อืม